ผมเห็นหนังสารคดีเมืองนอกการตามหามนุษย์รูเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับ เว้นอย่างเดียว เราอาจจะเอาน้ำหรือปูนขาวหยอด เพื่อให้โผล่ขึ้นมาเท่านั้น แล้วเดี๋ยวนี้ นายอภิสิทธิ์ นายชวนหลีกภัย ใครต่อมิใคร เปิดเวทีปราศัยไม่เว้นแต่ละวัน ถามว่า น่าวิตกกังวลไอ้พวกนี้ไหม ตอบว่าไม่ครับเชิญตำบาย เอาเถอะเต็มที่ ยิ่งไปปราศัยที่ไหนเราได้คะแนนทุกที่ ตะกี้ผมเปิดเว็บดูครับ ผู้จัดการออนไลน์ พาดหัวหน้าตกใจผมมือไม้สั่นคอมพิวเตอร์เกือบหล่นจากมือ พาดหัวว่าพันธมิตรเหยียบเมืองหลวงเสื้อแดง อธิบายว่าพลตรีจำลองศรีเมือง นำคณะยกมาตั้งเวทีที่อุดร ผมตรวจสอบกับคุณขวัญชัยแล้ว ถามว่าตั้งสนามไหนวะ เพราะว่าทุ่งศรีเมืองเราก็อยู่ หรือไปตั้งที่สนามหนองประจักษ์ก็ไม่มี หรือไปตั้งที่สนามกีฬาก็ไม่มี ตรวจสอบแล้วอาจจะไปตั้งที่สนามตะกร้อครับพี่น้องที่เคารพครับ ตอนนี้พันธมิตรนัดทีก็มากันเป็น10ธมิตรแล้ว แต่ก่อนนัดสนามหลวง เดี๋ยวนี้นัดสนามตะกร้อที่ยังเหลือ แต่พาดหัวข่าวน่าตกใจอย่าไปทำอะไรเขาพี่น้อง ไม่ต้องไปต่อต้าน ไม่ต้องไปกดดัน ไม่ต้องไปขับไล่ ยิ่งพวกเขาเคลื่อนไหวก็ยิ่งทำให้พวกเขาห่างออกจากประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เอาเถอะ ไม่มีปัญหา พอมาร์คพอมหาจำเริญพอว่าไปเลยพ่อเทือกพ่อเอาให้เต็มที่เถอะพ่อ แต่ว่าขอให้ฝ่ายเราเนี่ย เดินอย่างมีจังหวะจะโคน ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด ช่วงนี้ส่งข่าวกันให้รวดเร็ว มีอะไรเคลื่อนไหว 3-4-5 วันนี่ติดตามหน้าจอเอเชียอัปเดตไว้ เขาจะมีข่าวสารเขาจะมีเวทีพรรคเพื่อไทยปราศัยออกไปหลายเขตพื้นที่ทั่วประเทศ พอวันที่5วันที่6เช็คให้ดี ว่าศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนแล้วจะตัดสินวันไหนแล้วตัดสินออกมาอย่างไร ถ้าหากว่ามีสัญญาณอันต้องการกำลังของประชาชนเราจะชักธงขึ้นเรียกร้องพลังของฝ่ายประชาธิปไตยทันที พร้อมอีกสักทีไหมพี่น้อง สู้กันอีกสักยกไหมพี่น้อง เมื่อกี้หลังเวที พี่สาวคนหนึ่ง มาบอกผมว่าเต้น เที่ยวนี้อย่ายืดเยื้อนะ น็อกหมัดสั้นไปเลย ไม่อยากไปอยู่นานๆไปแล้วก็ให้มันเห็นกัน พี่น้อง ผมเรียนพี่น้องว่า จะยาวหรือสั้น ไม่ได้อยู่ที่เรา อยู่ที่เขา ว่าเลือกจะล้มตอนไหน ถ้าเขาอยากแพ้เร็ว ก็เร่งเหยียบเราเสียให้เละคาตา ถ้าเขาอยากแพ้ช้า ก็ผ่อนเวลาไปอีกสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าเขาอยากชนะด้วยกัน แล้วอยู่ร่วมกันได้ในสังคมไทยที่แตกต่างเคารพในสถานะของกันและกันอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันอย่างเท่าเทียมถ้าเขาต้องการแบบนี้ติดต่อมาจะไปหาในทันที แล้วผมคิดว่า ประเทศไทยมันจบแบบนี้ได้ จบแบบประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย จบแบบทุกคนทุกชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายที่เป็นธรรม จบโดยมีรัฐธรรมนูญของประชาชน จบโดยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มีฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบในระบบ ไม่มีอำนาจนอกระบบใดๆมากดขี่ย่ำยีประชาชนอีกมันจบแบบนี้ได้ แต่ถ้า พวกคุณไม่เลือกจะจบแบบนี้ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าตอนจบ ตอนสุดท้าย ไม่มีทาง ที่คุณจะเอาชนะประชาชนได้ คุณอาจจะชนะนายณัฐวุฒิได้ อาจจะชนะนายจตุพรได้ อาจจะชนะนายขวัญชัยอาจจะชนะพวกผมได้แต่คุณไม่อาจชนะพี่น้องผมที่เป็นประชาชนทั้งประเทศได้ แล้วการพ่ายแพ้ของคุณจะเป็นการพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดเพราะคุณจะพ่ายแพ้กับคนที่คุณคิดว่าคุณเหยียบย่ำได้ตลอดมา คุณจะพ่ายแพ้ต่อคนที่เห็นว่าไร้ค่าแต่หัวใจเขายิ่งใหญ่ คนที่มายืนถือร่มอยู่นี่แหละ คนที่มายืนสวมหมวกแก๊ปบนหัวอยู่นี่แหละ คนที่ยืนตากฝนอยู่ครึ่งวันโดยสารฉี่ตอนฝนตกหนักอยู่นี่แหละ คนพวกนี้แหละจะชนะคุณในวินาทีสุดท้าย ผมไม่ได้ขู่ครับ ผมพูดความจริง ก็โลกทั้งโลกมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงครับ อย่าทำเลย อย่าไปเชื่ออภิสิทธิ์ อย่าไปเชื่อสุเทพ ก็เคยเชื่อไอ้พวกนี้มาแล้ว อุตส่าห์ล้มรัฐบาลอุตส่าห์ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร แล้วเป็นไงบริหารประเทศ ทำอะไรขึ้นมาบ้าง ทำได้สองอย่างหนึ่งลอกนโยบายไทยรักไทยสองชั่งไข่เป็นกิโลขาย ผมเคยได้ยินแต่คำพังเพยไทยสมัยก่อนเขาบอกมีอะไรก็ช่างหัวมันอภิสิทธิ์มาแบบใหม่มีอะไรก็ช่างไข่มัน ท่านจะเอาแบบนั้นเหรอครับ พี่น้องที่เคารพครับ บ้านเมืองนี้ มันเดินมาไกล เกินกว่าที่ประชาชนจะถอยกลับไปตั้งต้นใหม่อีก บ้านเมืองนี้ มันมีพัฒนาการทางการเมือง เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการว่าเราเดินมาได้ถึงขนาดนี้ ถ้าพูดเมื่อปี 49 เดือนกันยาหลังการปฏิวัติใหม่ๆว่าวันหนึ่งประเทศไทยจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครเชื่อผมเองก็ไม่เชื่อ แต่วันนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ขอให้ทุกคนเชื่อในศรัทธาของตัวเอง ขอให้ทุกคนเชื่อในพลังของตัวเอง และถ้ามีใครก็ตามไม่เชื่อในศรัทธาของประชาชนไม่เชื่อในพลังของประชาชนเราจะออกกันไปเต็มท้องถนนทั่วประเทศไทยให้เขาได้เห็น ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ทำลายข้าวของ ไม่ทำผิดกฎหมาย แค่เดินไปเป็นล้านไปดูหน้าเขาไกลๆ พี่น้องครับ ผมมาเห็นใจนายกยิ่งลักษณ์ ท่านดูเถอะครับ ตั้งแต่ลงหาเสียง ตั้งแต่ชนะเลือกตั้งจนคืนนี้ ไม่มีที่จะไปทะเลาะกับใครเขา ไม่มีที่จะไปตอบโต้กับใครเขา มีแต่ฝ่ายตรงข้ามอภิสิทธิ์และชาวคณะ วันๆจับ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 อยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยไม่รู้ว่าตกลงใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชายกันแน่วะ นายกยิ่งลักษณ์วันๆทำแต่งาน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  อภิสิทธิ์กับพวกวันๆก็หาแต่เรื่อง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  แล้วไม่ได้มีสำนึกนะครับ เราพยายามจะบอกแล้ว ว่าคุณอภิสิทธิ์เตือนลูกน้องหน่อย อย่าออกมาเกะกะระรานมากนักแทนที่อภิสิทธิ์จะสำนึกไปห้ามลูกน้องไม่ ทะเลาะระรานเลยเถิด ถึงขนาดว่าเดี๋ยวนี้ต่อกรกับพานทองแท้ชินวัตรแล้ว ล่าสุดเหิมเกริมถึงขนาดล้อเลียนจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะแล้ว นั่นไปกันใหญ่แล้วครับ แต่นายกยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่เสียสมาธิพี่น้อง ยังคงเดินหน้าทำงาน ยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องนโยบาย เรื่องการแก้ปัญหาประชาชนให้นายกยิ่งลักษณ์ทำไปส่วนเรื่องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยประชาชนจะยืนอยู่แนวหน้าให้เกิดความชัดเจนในบ้านเมืองนี้ให้ได้ พี่น้องครับ ผมว่าเหลืออีกยกเดียวเลยล่ะครับ ยกนี้ครับ สำคัญที่สุด ถามจริงๆเหนื่อยหรือยัง ท้อหรือยัง กลัวกันบ้างไหม เที่ยวนี้เขาอาจจะเล่นหนักนะ เขาอาจจะจัดการแรง เขาอาจจะกวาดล้างทั้งหมด พี่น้องครับ นี่แหละทำให้ผมกลัวใจท่าน แล้วนี่แหละ ทำให้ผมต้องออกมาขึ้นเวทีแสดงความพร้อมในการรบร่วมกับท่าน เพราะผมรู้ ว่าพี่น้องสู้ เพราะผมรู้ ว่าพี่น้องจะไม่ยอม เพราะผมรู้ ว่าเขาจะลงมือต่อพี่น้องด้วยอำมหิตแน่ๆ พี่น้องครับ ผมมีความเชื่อ ว่ามีขบวนการจ้องล้มรัฐบาล ว่ามีวงจรอุบาท เตรียมจะจัดการรัฐบาลชุดนี้อยู่ และผมมองเห็นอนาคตข้างหน้า ถ้ารัฐบาลนี้ถูกล้ม ด้วยอำนาจนอกระบบ พี่น้องก็จะไม่ยอมรับ ก็จะออกมาต่อสู้ ออกมาคัดค้าน พอพี่น้องออกมาคัดค้านคนพวกนั้นก็จะลงมือเข่นฆ่า แล้วพี่น้องก็จะไม่กลัว แล้วพี่น้องก็จะไม่ถอย แล้วพี่น้องก็จะวิ่งเข้าหาหากระสุน แล้วพี่น้องก็ประกาศพร้อมตายเพื่อประชาธิปไตย ผมเห็นภาพนี้ครับ ผมเลยพยายามมายืน แล้วสื่อสารบอกคนพวกนั้นว่า คุณอย่าทำ คุณไม่มีทางชนะ แต่คุณจะฆ่าพี่น้องผม คุณกำลังจะฆ่าประชาชนอีกครั้ง แผนที่คุณวางเนี่ย มันจะลงท้ายด้วยการลั่นกระสุนสังหารใส่ประชาชน แผนที่คุณวางเนี่ย มันจะทำให้พี่น้องผมบาดเจ็บล้มตายกันเกลื่อนถนน คุณอย่าทำ ผม พูดจากหัวใจนะครับ ว่าบ้านเมืองนี้เนี่ย มันอยู่ด้วยกันได้ มันเคารพกติกาเดียวกันได้ ไม่ต้องรักกัน เกลียดกันอย่างเก่าแต่เคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกันก็อยู่ด้วยกันได้ พี่น้องครับ ผมห่วงถึงขนาดว่า ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะเล่นงานพวกผมเสียก่อน อาจจะจับไปขัง อาจจะจับไปฆ่า หรือทำอะไรก็ตาม ที่ทำให้พวกผม ไม่สามารถออกมายืนเคียงข้างกับพี่น้อง ในสถานการณ์สู้รบได้ แล้วเมื่อถึงวันนั้น พี่น้องครับ สถานการณ์ก็จะยิ่งอันตราย สถานการณ์ ก็จะยิ่งโหดร้าย จึงขอประกาศ กับฝ่ายตรงข้ามประชาธิปไตยทั้งหลาย ว่าถ้าคุณจะลงมือ ถ้าคุณจะโค่นล้มรัฐบาล ถ้าคุณจะเหยียบย่ำกติกาประชาธิปไตยคุณมาเจอกับพวกผมก่อนพี่น้องผมไว้ทีหลังไม่เกี่ยว